อีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่จะทำให้ลูกค้านั้นคิดกลับมาซื้อสินค้าของเราแบบซ้ำๆได้แบบง่ายๆนะครับ คือการที่คุณนั้น ตั้งใจฟังลูกค้าให้มากนะครับ หรือการที่คุณนั้นตั้งใจฟังลูกค้าพูดให้มากๆนั่นเองนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่นั้นไม่ค่อยที่จะตั้งใจฟังที่ลูกค้าพูดนะครับ ชอบเอาสมองไปคิดเรื่องอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นจง โฟกัสที่การพูดของลูกค้านะครับ แล้วก็ตั้งใจฟังการพูดของลูกค้าให้ชัดเจนนะครับ เพราะคุณจะได้รู้สาเหตุและปัญหานะครับ ที่เขาเจอนะครับ คุณจะได้ หาวิธีการที่จะไปแก้ไขให้เขาได้นะครับ และตรงนี้ก็จะทำให้เขารู้สึกประทับใจในการที่จะซื้อสินค้าของคุณนะครับ แล้วก็จะทำให้เขานั้น คิดอยากที่จะมาอุดหนุนคุณ หรืออยากจะมาช่วยคุณซื้อสินค้าในร้านของคุณแบบซ้ำๆนั่นเองนะครับ และ อีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้แบบง่ายๆครับ คือการที่คุณนั้น พยายามตั้งใจฟังลูกค้าพูดให้มากๆนั่นเองนะครับ ผมครูไดครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ คุณสามารถทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานได้นะครับ และก็คุณมีอำนาจทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ